ตัวนี้มันเฮาบ่ได้ขุดขุมเลยเด้อทุกคนเพราะว่ามันเป็นดินอ่อนที่ว่าปลูกให้มันได้ขายปลูกให้มันพอกินเหลือกินก็เอาไปขายเนาะ
สบายดี มือนี้พอกับโต่ยโย่ยจะมาปลูกมะพร้าวมะพร้าวเป็นมะพร้าวต้นทำเอ็ดแล้วมื้อนี้ก็ฝนตกแด่อากาศก็ดีอ่าบ่มีแดดมื้อนี้น่ะ เย็นซุ่มเย็น แล้วก็มื้อนี้จะมาปลูกมะพร้าวมะพร้าวที่นี่มีสองชนิดมะพร้าวไฟมะมะพร้าวไฟเตี้ย แล้วก็มะพร้าวน้ำหอม แต่พิเศษต้นนี้มีสองหน่อ
เอาละทุกคนเนาะตัวนี้ก็เป็นมะพร้าวบ้านแพ้วเนาะเป็นมะพร้าวมาแต่ฝั่งไทยพุ่นแหละเขาเอามาขายบ่ฮู้ว่าเขาตัวขายบ่บ่ฮู้แท้บ่เขาเจ้าก็ว่าเราระวังเด้อเขาเจ้ามาตัวขายตัวบ่ตัวก็เขาก็เบิ่งอันนั้นเนาะก็บ่ฮู้กันว่าเขาเอามาแต่มะพร้าวบ้านแพ้วแท้บ่แต่ว่าเขาเอามาจำหน่ายแบบนั้นเขามันก็บ่เชื่อก็ต้องได้เชื่อเนาะคันบ่เชื่อเฮาก็บ่มีหมากไม้ปลูกเนาะ <laughs> คันสิไปเอาเองนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าแม่นแท้แต่ว่าคันว่าบ่ไปเอาก็ต้องได้มาซื้อนำเขาเจ้านี่แหละเพราะว่าเขาเจ้าก็เอามาแล้วก็มาขายต่อฝั่งลาวเนาะราคาก็ค่อนข้างว่าถูกบ่ฮอดร้อยบาทซ้ำประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบบาทนี่แหละแต่ว่าอยู่ฝั่งไทยก็น่าจะถูกกว่านี้แต่ว่าฝั่งลาวขอนแบบนำเข้าเด้มันเลยแบบว่าราคาประมาณนี้แหละ
เอาคุ้มอยู่นี่มันทุ่มวะเนาะ
คือจิแมนบ่แม่นติพ่อบ่แม่นพ่อบ่มี
พอไอ้พ่อขุดบนนี้บนนึงนะอีพ่อจะขุดอ่ะ
ขุมนี่บ่มีอันนี้เพิ่นอันนี้หากก็ดุดมามือๆนี่นะ
ดูตามมือแต่พ่อขุดนี่บนนึงนะบนนี้นะคุ้มอยู่นี่นะ
อืม อ่ามันมันจอนโพดติพ่อ
นี่มันผู้มะพร้าวของโนนี่
เดี๋ยวตัวสิอ่านให้เบิ่งเนาะว่า <coughs> ฝั่งไทยเขาเจ้าเฮ็ดมานี่เขาเจ้าให้ข้อมูลหยังมาแน่เด้อเดี๋ยวเข้าไปนิดนึงก่อนแล้วก็อืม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 อยู่ไสเนาะเด้เด้เด้วิธีปลูกมะพร้าวน้ำหอมการเตรียมหลุมปลูกเตรียมพื้นที่โดยไถแปลงไถพรวนซักร่องใช้ระยะสามคูณสองเมตรแล้วหว่านเมล็ดพืชตะตะกูถั่วเส้นถั่วเขียวและอื่นๆเพื่อปรับปรุงคุณภาพดินและเพิ่มปุ๋ยอินทรีย์ให้กับดินราคาถูกที่สุดควรเตรียมหลุมปลูกฤดูแล้งขุดหลุมขนาด ห้าสิบ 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 เซนติเมตร แล้วก็แยกดินส่วนบนไว้ต่างหากตามหลุมอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ถ้ามีปลวกให้เผาเศษไม้ใบไม้แห้งในหลุมหรืออาจใช้ยากันปลวกโรยกันก้นหลุมได้ก็ได้ถ้าปลูกมะพร้าวในพื้นที่แห้งแล้งหรือดินที่ปลูกเป็นดินทรายจัดให้ใส่กาบมะพร้าวก้นหลุมโดยวางกาบมะพร้าวในด้านที่มีเส้นใยหงายขึ้นหงายขึ้นข้างบนวางซ้อนกัน สองถึงสาม ชั้นเพื่อช่วยเก็บความชื้นในดินถ้าไม่มีกาบมะพร้าวจะใช้วัตถุอื่นๆเช่นฟางข้าวใบไม้แห้งหญ้าแห้งและอื่นๆแทนก็ได้ใส่ในอ่าและอื่นๆแทนก็ได้ใส่ในดินบนที่ผสมปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักในอัตราหนึ่งต่อเจ็ดรองก้นหลุมส่วนดินล่างผสมผสมด้วยปุ๋ยฟองเฟสหลุมหลุมละครึ่งกิโลกรัม <laughs> ครึ่งกิโลครึ่งกิโลครึ่งกิโลกรัมอืมประมาณสองกระป๋องนมเอาดินใส่ลงในหลุมให้เต็มทิ้งไว้จนถึงฤดูปลูกเมื่อขุดเมื่อขุดหลุมปลูกแล้วควรวางลูกมะพร้าวในลักษณะเอียง สี่สิบห้า องศาปลูกแบบขวางตะวันเพราะจะทำให้ได้รับแสงแดดตลอดเวลากบดินอย่างน้อยสองในสามของผลระวังอย่าให้ดินทับโคนหน่อเพราะจะทำให้หน่อถูกรัดในต้นจะโตช้าเมื่อมะพร้าวโตขึ้นแล้วก็ควรจะกบดินให้สูงขึ้นเพื่อป้องกันโคลนลอยทั้งนี้มะพร้าวใช้เวลาปลูกสามสิบเดือน <laughs> ประมาณนี้แหละทุกคนอ่านจนเมื่อยสุดท้ายพ่อก็เฮ็ดตามแบบพ่อคือเก่าเพราะว่าพ่อนี่ก็แบบว่ามีประสบการณ์ในการปลูกมะพร้าวนี่ค่อนข้างว่าหลายนะอยู่ที่ไชยบุรีหงสาเด่นเรื่องการปลูกมะพร้าวหนึ่งสองก็คือสิ้นสวรรค์สามก็คือบ่ฮู้ละอันไหนมันหยัง <laughs> น่าจะมีแต่สองอย่างเลยที่เด่นๆอยู่ที่หงสาเนาะแต่ว่ามะพร้าวนี่แบบว่ามีตลอดเพราะว่าอยู่หงสาหรือไชยบุรีนี่เป็นแดนสร้างเนาะเขาเจ้าก็สิปลูกพวกมะพร้าวนี่หลายเพราะว่าเป็นอาหารให้กับช้างและก็คนแล้วก็สามารถจำหน่ายขายได้เนาะแล้วก็คันสิว่านี่ก็ต้อมกับอ้ายเนาะก็กระโต้ยนี่แหละอาจสิใหญ่ขึ้นย้อนกกมะพร้าวนี่แหละทุกคนเพราะว่าเฮาปลูกมะพร้าวขายให้กันอยู่ที่หงสาแม่นอันนี้เฮาขายมาแล้วก็เอาเงินที่ว่านำจากการขายมะพร้าวนี่มาจุนเจือใส่กับครอบครัวเนาะเขามาใส่เขามาจ่ายเนาะแล้วก็ให้เงินไปโรงเรียนอย่างต่างๆก็ย้อนมะพร้าวนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเนาะแล้วก็ เฮามานี่เฮาก็อยากเริ่มปลูกมันอีกเทื่อนึงเนาะแต่ว่าเรื่องมีประสบการณ์ในการปลูกบ่อนี่พ่อก็มีวิธีของเราคนอื่นก็มีวิธีของคนอื่นมันก็บ่ผิดเสมอไปเนาะแล้วแต่ของวิธีของแต่ละคนที่ว่าสิปลูกแบบใดสิเฮ็ดแบบใดมันจึงสิใหญ่ขึ้นแต่ว่าพอว่าโอ้ยพอปลูกอันนี้มาหลายปีแล้วปลูกจังไดก็ยังขึ้นเนาะแต่ว่าเฮาก็เชื่อเรื่องการอ่าในการเฮาไปฟังของเมื่อกี้เนาะเฮาก็เห็นว่าขุมห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบแต่ว่าอันนี้นี่ทุกคนเห็นบ่ขุมนี่เฮาบ่ได้เฮ็ดฮอดห้าสิบ ห้าสิบเพราะว่าเพราะว่าหยังดินนี่น่ะเป็นดินหากกระจกขึ้นมาใหม่ดินมันยังบ่แน่นฉะนั้นเฮาบ่ควรขุดขุมหลายใหญ่หลายก็ได้เพราะว่าดินมันยังบ่แน่นบ่ได้อัดเทื่อเฮาขุดพอประมาณเอาแบบว่าพอมีดินดำมาฝั่งฝั่งกบมันเนาะฝั่งแล้วก็อ่าสิเฮ็ดให้ดินมันซุ่มเนาะแล้วก็เฮาก็ไปฟังเขาเจ้าก็สิเชื่อเรื่องการเอาใบไม้เนาะแล้วก็เอานี่แต่ว่ามะพร้าวนี่พ่อก็ปลูกแต่กี้ก็เอาเนินขึ้นบ่ให้ดินมันถมอยู่แล้วเนาะก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวพ่อยังไปเอาขี้ดินอยู่เดี๋ยวช่วยกะสิไปช่วยพ่อกันเนาะแล้วเจอกันเดี๋ยวไปเกี่ยมดินก่อนวันนึงนี่ตอนนี้พ่อก็ได้ไปเกี่ยมอันนี้มาแล้วเนาะที่จริงเฮาก็มีอยู่ในอยู่ในดินนี่แล้วแต่ว่ารู้สึกว่าดินมันฝังมันฝังกบมาแล้วเห็นบ่นี่ตัวนี้นี่เห็นบ่มันสิเป็นประมาณนี้แต่ว่าเฮาขุดเข้าไปในในมันก็น่าจะมีอยู่ในดินเพราะว่าเฮาก็เอามาใส่ในแล้วหั่นน่ะอันนี้พออาจจะเอามาใส่อีกเป็นการเป็นที่ว่าที่เฮาเผาพวกนี้แหละเผาอ้อมๆหมู่นี้แล้วก็สิได้เป็นปุ๋ยสั้นดีเนาะทุกคนเนาะ
ไม่อยากว่าปลูกขวางตะเวนบ่
แมน
ขวางตะเวนกับเบื้องนี้ตะเวน
เบื้องนี้นี่แหละ
อ่าออกทางนี้ตะเวนตกทางนี้ตะเวนออกก็ขวางกับเป็นเบื้องนี้
แมนแล้วอันนี้เป็นเป็นอย่างมันคือมีสองเจ้ามันจิบ่มีปัญหาบ่พอ
บ่
ตัวนี้มันเฮาบ่ได้ขุดขุมเลยเด้อทุกคนเพราะว่ามันเป็นดินอ่อนที่ว่าเห็นบ่สิปลูกแบบหน้าดินแบบนี้เลยกงพร้าวสบายเนาะปลูกกงพร้าวก็ได้น่าจะใช้เวลาประมาณสองหาสามปีก็น่าจะได้กินมากละบ่เฮอมันเห็นโนนออกได้เนี่ยพอ
เออมันถึงจะเห็นดีดิ
อืมเฮ็ดให้มันเห็นดีๆนี่เนาะแหมปลูกแบบอันนี้พ่อกับปลูกแต่แต่กี้พ่อกับเฮ็ดนั่นนี่คือกันเนาะปลูกแบบว่าบ่ให้มันให้มันเห็นเป็นโนนแน่บ่ให้แบบบ่ให้ฝังหั่นน่ะบ่ให้ฝังลงลึกหั่นน่ะให้มันอยู่ในในระดับหน้าดินนี้ในการปลูกกงมะพร้าวใช้เวลาสองหาสามปีนี้ได้กินละมากเริ่มได้กินเนาะ
อ้าวให้ใหญ่ให้สูงให้เป็นมากเป็นเอ่อดกเด้อละลายเด้อมันได้ซื้อได้ขายเหลือกินเลยมันได้ซื้อได้ขายเด้อ
สาธุกกทำอิฐเนาะ
ตัวทำอิฐ
กกแรกแหกหมานกกข้าวไฟหวังว่าสิบ่มีไผมาลักต้นมะพร้าวเฮาเนาะ <laughs> เพราะว่าโขงเขตนี่นะทุกคนเป็นโขงเขตที่แบบว่าตั้งแต่ตัวมาเฮ็ดสวนเฮ็ดอย่างอยู่นี่นะบ่มีโจรบ่มีหยังเลย <coughs> สังเกตเห็นว่า เป็นอย่างบ่มีโจรบ่มีหยังเพราะว่าตัวซื้อไม้เห็นว่าทุกคนเป็นไม้ปลูกเฮือนอย่างต่างๆนี่แหละตัวเอามาตัวกับมาทิ่มไว้แถวนี้แหละ ก็ลองนะลองใจเบิ่งเขาก็ทิ่มไปประมาณหกห้าเจ็ดเส้นแต่ไกล สังเกตเห็นตั้งแต่มาเฮ็ดดินอยู่นี่ประมาณ ตั้งแต่เดือนสามเดือนสี่พุ่นเนาะเดือนสามเดือนสี่เริ่มประมาณเดือนสี่เนาะกลางเดือนสี่ช่วงในช่วงปีใหม่ให้แหละ ว่ากลางกับบ่กลางไปที่เจ็ดที่แปดเนาะหลังจากช่วงปีใหม่หั่นตัวสังเกตเห็นว่า คนที่ว่าเข้ามานี่นะบ่มีฮอดห้อยตีนรถบ่มีฮอดห้อยตีนคนเข้ามานะ ส่วนหลายสิมีแต่งัว <laughs> บ่มีห้อยตีนแบบคนเข้ามาเลาะมาเบิ่งหั่นน่ะมาเลาะมาเหยียบเบิ่งสวนเฮานี่บ่ได้มีหยังบ่มีเลยทุกคน ตั้งแต่มาเฮ็ดมานี่รู้สึกว่าบ้านนี้ก็เป็นบ้านหนึ่งที่ปลอดจากคนขี้ลักเนาะในบ้านเพิ่นก็เว้าคือกันว่าบ้านนี้บ่มีขี้ลักว่าซั่น ไว้ใจได้โลดบ้านนี้นะ มื้ออื่นมาต้นมะพร้าวบ่เหลือจากต้นเนาะ <laughs> ย่องหลาย <laughs> นี่เนาะเฮาก็สิมาเริ่มปลูกละ ปลูกให้มันได้ขาย ปลูกให้มันพอกินเหลือกินก็เอาไปขายเนาะตามอ่า เนี่ยก็ เขาเอิ้น อย่างเขาบอกเจ้าชีวิตเนี่ยหรือว่านั่นเด้อวะ แม่นแล้วเนาะเจ้าชีวิตต้องฟังไทยเนาะ
ในหลวง
ในหลวงโอ้ยลืม ลืมคำว่าในหลวงทุกคนอยากเว่าคำว่าในหลวงนี่นะแต่ว่า <laughs> คิดบ่ออกในหลวงรัชกาลที่เก้าเนาะเพิ่นได้บอกว่าประมาณนี้แหละเนาะ อยู่แบบพอเพียง เฮ็ดให้มันมีกินมีอยู่บ่ต้องไปซื้อ หลังจากมีกินก็เอาไว้แจก ให้กับ ผู้คนอ้อมข้างเหลือกินเหลือแจกเหลือจ่ายเอาไปขายได้อีกแหมตามแนวคิดเพิ่นเนาะแล้วก็ ต้องคิดแบบว่าวางแผนให้เป็นเนาะวางแผนก็คือตามที่ตัวเว้าหั่นแหละ สามสิบ สามสิบ สามสิบแล้วก็สิบตามที่ตัวเคยเว้าหั่นนะแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไว้สำหรับการปลูกสร้างอาคารที่เฮาบ่อนอยู่อาศัยเฮานี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แม่นพื้นที่ผิวนาเฮา สามสิบอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละแม่นพื้นที่โคกหนองเนาะ ถือว่าฮอดเลยนี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันนี้แล้วก็อ้อมแอมมื้อนี้ตัวคิดว่ามันอาจจะได้ละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นพื้นที่หนองเนาะ แล้วก็ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นพื้นที่สำหรับการปลูก ปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกไม้กินหมากอย่างต่างๆเนาะ อันนี้ ใหญ่มันออกแล้วทุกคน อันนี้เป็นไส้ถุงที่จริงเขาเจ้าก็ใส่ถุงหุ้มมันซื่อๆแต่เขาเจ้าว่ามีปัญหาบ่เวลาเอาออกมาเขาเจ้าก็ว่าบ่เป็นหยังเขาว่า มันคือนอนแต่พอ
โนดอันนี้แหละปลูกของเผา
สำนีละ จับเข้ามาเอานี่ทอกเสื้อก่อนบ่ จับเถอะ อ้าว นี่ต้นมะพร้าวต้นที่สองเขาอันนี้ก็เป็นมะพร้าวไฟคือกัน ดินพวกนี้นี่เป็นดินดินเผานี่นะต้นมะพร้าวสิมักที่สุดพอว่า เวลามันใหญ่มามันก็สิขึ้นออกแบบตั้งซื้อเอง ถึงในช่วงนี้เขาสิเอียงเอียงในนึง เวลามันใหญ่มามันก็สิ ตั้งขึ้นมาแบบชัดเจนเนาะเวลาเขามาสวนแล้วเห็นต้นไม้หลายๆเห็นอย่างหลายๆเขาก็ชื่นใจไปน้ำเขาก็มีความสุขไปน้ำ ดินกับค่อนข้างว่างามเนาะทุกคนเนาะ มันคือปกใช่ป่ะพ่อ หืม
มันอย่างอีลุกไปตื้ม
พี่เอาในอยนึงไหม
ลุกตื้มดิ
พี่เอาในอยนึง เพิ่นราคาเพิ่นไปซอกอ่า ซอกเบอร์ใหม่จะมาปกทางเทิงนี่บ่ หรือว่าซอกเฟืองก็ได้มื้อหน้าก็เนาะ แล้วก็ตัวตูบเนาะตัวว่าสิไปเอาน้ำมันดำหรือว่าน้ำมันเครื่องที่เขาเจ้าใส่แล้วเขาเจ้ากะ เสียวปะให้ก็ได้ซื้อได้อยู่ลาวทุกคนน้ำมันดำน้ำมันเครื่องหั่นน่ะสิเอามาถอกใกล้ๆขุมบ่ซั่นก็สิ ตั้งใจก็คือสิขุดดินอ้อมแอมที่บอนเฮาฝังหั่นเฮาก็สิขุดดินออกแล้วก็สิ เอาซีเมนต์มาถอกใส่เนาะคิดว่ามันน่าจะกันได้แล้วก็เฮ็ดให้เฮือนเฮาแน่นหนาเนาะ อืมเบียร์ที่สามโซนนี้สิเป็นโซนหมักพร้าวไฟทั้งหมดเลยที่ว่าพวกเฮาวางแผนไว้ สิเป็นโซนหมักพร้าวไฟในโซนนี้ไปจนสุดแล้วก็ตัวกลางๆหันสิปลูกอ่าหมักพร้าวกะทิเนาะแล้วโซนนี้สิเป็นปลูกหมักพร้าวน้ำหอม อ่าเอาหลายจนคอแห้ง หมักพร้าวน้ำหอมนี่สิเป็นแบบว่า อ่าโซนอยู่ฟากนั้นเนาะโซนอยู่ฟากนั้นก็ ราคาก็ถือกว่าหมู่เนาะเป็นหมักพร้าวที่ถือกว่าหมู่ราคาถืออยู่สามสิบพันส่วนหมักพร้าวไฟนี่สามสิบห้าพันกีบเนาะตกหรือว่าหมักพร้าวไฟนี่ตกเป็นเงินบาทก็สิประมาณแปดสิบบาทเก้าสิบบาทเนาะแต่ว่าหมักพร้าวน้ำหอมก็สิประมาณเจ็ดสิบบาทอย่างประมาณนี้แหละทุกคน ปลูกขวางตาเวน ตาเวนขึ้นอยู่ฟากนี้ อยู่แจนี้ส่วนตาเวนตกอยู่ แจนี้ แล้วเฮากาปลูกไว้กลางๆเนาะเอียงไปทางไหนก็ได้เพื่อให้ได้รับ แสงแดดเต็มๆว่าซั่นซะเฮาก็เอาตามความคิดเขามาใส่นำแล้วก็เอาบทเรียนที่เฮามีเอามาใส่นำแต่ว่า ก้นบ่อนี่นะทุกคน ก้นบ่อทุกคนก็สิสังเกตเห็นว่ามันมีแบบนี้เห็นบ่เฮาเอามาใส่แล้ว เขาเจ้าบอกว่าให้เผาถ่านเผาหยังมันบ่เฮาก็ได้เอาพวก พวกนี้น่ะมาใส่ก่อนแล้วอันนี้เป็นความรู้พอตั้งแต่พอเฮ็ดปลูกมะพร้าวแต่ทำอิฐพู้นแล้วอันนี้นี่พ่อก็ใส่คือกันเนาะเวลาเฮาปลูกแล้วนี่มะพร้าวสิมักที่สุดเพราะว่าเป็นแบบว่า มีปุ๋ยพวก อ่าเป็นถ่านเป็นอย่างนี้นะที่ว่าเขาเผาไฟเป็นนี่นะมะพร้าวสิมักแล้วก็เขาก็ได้เริ่มเอามาขนทุกคนก็สิสังเกตเห็นคลิปแต่ก่อนๆนั่นแหละทุกคนเพราะว่าโดยก็พอได้ขุดขุมแล้วก็ไปเอาพวกขี้เถ้าอยู่บริเวณอ้อมแอมนี่หลังตอนที่รถยังบ่ทันมาดุดเนาะเมื่อนั้นก็เป็นมือที่เมื่อยเมื่อยเมื่อยที่สุดเลยก็ได้แบบว่าฝืน ฝืนในการ พากันไปเอาพวก นี่แหละเอาเอาพวก เศษพวกนี้นี่แหละ <laughs> เอาพวกปุ๋ยเออ คา คาขนาดเนาะ <laughs> เอาพวกปุ๋ยพวกนี้มาถอกใส่ก้อนถอกใส่ก้อนเพื่อให้ได้ปุ๋ยในการปลูกกงมะพร้าวของเฮาในมื้อนี้เนาะก็ค่อนข้างว่า ได้รับ ผล ได้รับแบบว่าเฮาก็ได้มาเอามาใส่ก่อนก็ถือว่าได้หลายขุมเติมเนาะเห็นบ่ทุกคนทางนี้นี่ก็สิมีหมดแล้วนี่ เดี๋ยวสิเอาไม้เคลียร์ๆบ้างเนาะ อืม อันนี้มันสิมีขี้ดินอย่างมามาฝังกบหน่อยนึงเนาะเพราะว่าฝนมันตกแล้วมันกระเซ็นในขี้ดินมันไหลเห็นบ่ ทางนี้นี่มันสิมีปูนขาวนะทุกคนเด้อปูนขาวนี่ตัวก็ตัวก็เอามาแบบมาปนๆในนึงขาเสื้อเนาะทุกคนเนาะ ขาเสื้อในนึงแล้วมันสิมีปูนขาวผสมน้ำแต่ว่ามันมีปัญหากับต้นมะพร้าวบ่วันนี้มันบ่มีปัญหาเนาะมันแพงเป็นปุ๋ยให้ซ้ำ มันแพงเป็นปุ๋ยให้กับต้นมะพร้าวเฮา อืม หลายเลยอันนี้ แบ่งหน่อยนึงให้พอ เพื่อมันเห็นหน่วยนิดนึง คือว่าเออมันก็บ่ได้จำลายเนาะเห็นบ่มะพร้าวก็อยู่นี่ล่ะนี่ นี่ให้มันเห็นอันนี้นิดนึงมันจึงงาม เบิ่งตัวสิไปอ่าไปเก็บไงมะพร้าวเนาะอยู่ลาวนี่เขาเจ้าแบบว่าเอามะพร้าวขายแล้วก็เวลาเฮาไปเอา พวกกาบมันมาหั่นน่ะ กาบที่เขาเจ้าเกี่ยมเอาไปทิ่มหั่นแหละเฮาก็ไปเอามาแล้วก็เขาเจ้าสิแถมมะพร้าวให้ตลอดเวลาเฮาไปเก็บมา อืม กกที่หนึ่งกกที่สองกกที่สาม มาต่อกกที่สี่เนาะ อันนี้เป็นบ่อที่เฮาตากแดดไว้ขาเสื้อไว้แล้วก็เอาปูนขาวใส่เรียบร้อยแล้วเนาะคันว่าอันนั้นเฮาก็ บ่ได้เฮ็ดคือกันอันนี้แบบเฮาเกี่ยมแบบเรียบร้อยละ เฮาจึงสิมาเริ่ม เห็นเนาะบางต้นมันก็สิมีแบบนี้เป็นเบ้าให้ว่าพร้อมเพราะว่ามันเฮ็ดให้ ต้นมะพร้าวเวลาขนส่งมาแต่ไกลให้มันสิเฮ็ดให้ต้นมะพร้าวเฮาซุ่มซื่นตลอดเนาะเพราะว่าพวกไงมะพร้าวพวกนี้มันสิเฮ็ดให้ดินมันซุ่มซื่นแล้วก็ให้ให้ต้นมะพร้าวมันซุ่มซื่นมันมีน้ำหุ้มตลอดเนาะส่งมาไกลก็ น่าจะบ่มีปัญหาหยังในการขนส่ง เฮาปะไว้เฮือนกระดนเติบเนาะความที่ที่ว่าสิมาปลูกเฮาก็ย่านต้นมะพร้าวเฮาสิเสียเนี่ยเพราะว่า ในช่วงนี้เนาะหากมันบ่ได้จับกับดินเทื่อหั่นน่ะเขาเจ้าคันเขาเจ้าสิมาเอาเขาเจ้าก็เพียงแต่ดึงเอาดึงเอาซื่อๆง่ายๆซื่อๆหลายกกพวกนี้ก็โอ้โหเติบหนึงเด้อ ประมาณล้านปลายสองล้านพุ่นเด้อซื้อมื้อนั้นก็ได้ เบิ่งทางกองนี่บ่มีบ่เอาเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวตัวไปเอาฝุ่นก่อนเนาะ เรียบร้อยเนาะ โคตรเมื่อยเลยเมื่อกี้ยุ่งมา แต่แจนั่นพูด มันดินลมแล้วรถล้อมันกะ ติดรถออนเท่านั้น แต่ก็คุ้มเนาะมาเธอเดียวแล้วก็ได้หลายรอบเดียว แต่ว่าโคตรเสียเมื่อยโคตรๆเลย แต่ก็บ่ซ้ำเลยดอก ฝั่งเลิกเดี๋ยวเขาตัวนี้
มัน
ฮะ
มันลุ่ม อะไรมันอย่างกี่พูนขึ้นดอก
เฮ็ดมันเห็นโพดนิดนึงโอ้
นี่ก็พูน
เลือกปวด
นี่ดิ
เออ มันเห็นโพดนิดนึง ที่จริงเขา ผู้เห็นเขาปลูกแต่เครื่องหน่วยนึงนะ
อีพ่อปลูกลิบพี่ก็ได้ตะกี้น่ะ พ่อบ่ฮู้แนวปลูกน่ะ จะเป็นได้กินคือกัน
แต่กระซะมันเนี่ย สากลัว
เออมันก็ซ่านะ มากอันน่ะกล้วยพื้นบ้านเพิ่นเออมากพื้นบ้านพื้นเมืองตะกี้มันก็ซ่ามันบ่คือ
เอาละ เอาละ
ไว้คือเดี๋ยวนี้
เอาละ ให้มันเห็นโนนเลยนะทุกคนเนาะ เคลียร์มันเห็นโนน ตัวนี้ออกได้นึง ออกได้นึงออกทางข้างพี่ อึ๊บ ทำนี่โอเคเนาะ มันเป็นโนนๆหน่อยนึง โอ้ยันรอลม เมื่อยประเดียวแต่คุ้มค่าเนาะได้หลายคุ้มประเดียว เบิ่งแต่ดิน โคตรงาม เอ๊ะไงนี่นิดนึงก่อน มันสีโรมแล้ว เอ๊ะสำนีโอเคนี่นะ เป็นว่านะแล้วก็เอาดินดำนี่ออมข้างก็พอละบ่ต้องเสื้อถึงกลางละ
ฝนตกมามันก็ยุบไปตื้มดินนี่แต่ว่าสิซ้ำอีกคือเก่าตลอดเด้ ฝนตกมายุบไปตื้มใด
ยุบกันยุบไปเลยพอดีเฮาเฮ็ดพอดีสำนี่นะ
ยุบแล้วก็เอาข้าวน่ะ อันนี้แท้แกมันยุบแล้วก็เอาฝุ่นนั่นมาปกนาตุ้ม
แมนเอา เฟืองอย่างโปกอีกเอาทุกคน ถ้าเบิ่งตอนท้ายเด้อ เพราะว่าเฮาสิปลูกปลูกปลูกไปจนสุด เอาขึ้น บ่ขึ้นวะ มาจับนี่พอดียกเหอะ พอดีดึงขึ้นเถอะ
เชือกมัดติด
หนึ่งสอง
โอ้ยแหกเนาะ
ไปละมาดิ โคตรเมื่อยเลยทุกคน คงเป็นธรรมดาเอาขี้ดินมาใส่ขุมแต่ละขุมนี่ก็ได้ ฮ้อน แบบเหงื่อเต็มหัวเลยนะหัวเปียกเบิดบ่แม่นฝนได้เหงื่อเลยทุกคน
มีเขาเฮ็ดเวียกพอดีมันนี่คุณ
พอดีลำบากอะติติดเกือบติดตีนเต็ม
นะมาเฮ็ดเวียกเฮือนนะนะ
อืมเฮ็ดเวียกเฮือนนั่น
คือหยัง
มันกี่หมื่นเขาติ นี่ทุกคนเฮา ปลูกค่อนข้างว่าบ่พอซ้ำทุกคนเด้ยังเหลืออีกประมาณสิบแปด สิบเก้ากกพุ่นนะ <laughs> จึงสิพอนะเห็นบ่อ้อมหนองละ แต่อยู่กล้องคือสิบ่เห็นเนาะ กกมันก็ค่อนข้างว่าน้อยนี่ คันงัวมานี่เบิดเลยได้นี่ เงินล้านปลายเฮา ล้านปลายสองล้านปลายเฮา คันงัวเขาได้จักตัวหนึ่งสองตัว นี่ทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้ปลูกมะพร้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ นี่ ย่างกะสิคลอกคลอกนิดนึงเนาะ เอาน้ำใส่เกือบ แหม มื้อหน้าเฮาจึงสิมาอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งต่อนะว่าสิเป็นจังใด มื้อนี้เอาแบบ ให้ทุกคนเห็นรวมๆไปน้ำก่อน ซ้ำว่าทุกคนเฮ็ดฟาร์มไปน้ำตัวเด้อนี่เด้อเฮ็ดสวนไปน้ำตัว <laughs> เพราะว่า ทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดตัวได้ถ่ายทุกคนเบิ่งหมด เห็นบ่ สุดๆพุ่น ทั้งกลางนี่เฮาคันเฮาเอาอย่างมาปลูกอีกก็จะได้เอากกกล้วยมาปลูกระหว่างกลางกกมะพร้าวนี่ ส่วนมันสิใหญ่ กกกล้วยกับหมดอายุกันละ อืม เฮาบ่ได้เอาแต่กกพร้าวมาเนาะเฮาสิเอาไปจังไหนเฮาสิไปปลูก ต้น นอบงน้ำเนาะเอ้ยบงหวาน <laughs> บงน้ำว่าซั่น นี่ แจ๋วเนาะทุกคนเนาะ เริ่มละเริ่มเป็นสีเป็นสันละ เอาเดี๋ยวไปปลูกต้นไผ่หนามต่อ ต้นบงหวานต่อ <laughs> นอบงหวาน เอานะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็ได้ มานั่งพักก่อนเพราะว่า เฮ้ยมันสิมันบอกว่าแป๊บนึงอึบอึบอึบโอเค แปลว่าคันว่า ไปปลูกเฮาสิเขียนแบบแต้มสิเจียก่อนเนาะว่าสิเอาโซนไหนไว้บนไหนสิเอาข้อไก่ไว้บนไหนเฮาสิแต้มให้มันแบบได้รายละเอียดดีๆก่อนแล้วจึงสิไปเบิ่งว่า มันโอเคบ่มันละมันประมาณเท่าใดเนื้อที่ประมาณเท่าใดแล้วเฮาสิเอาตัวใดวางไว้จุดใดเฮาสิแต้มละเอียดแล้วจึงสิมาเฮ็ดอีกนำหลังเนาะเฮาสิเอาเบี้ยไม้ที่เฮาขนมาเอามาไว้ลุ่มก่อนแล้วก็มื้อหน้าเฮาจึงสิมาปลูกอีกเนาะเฮาสิวางแผนดีๆก่อนต้นบต้นอ่านอบงหวานก็เฮาก็บ่ได้ปลูกเทื่อเนาะเฮาก็ได้มาปลูกมื้อนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งว่าอัปเดตแต่ละเทื่อแต่ละเทื่อว่ามันไปฮอดไสแล้วต้นมะพร้าวเฮาสิเอามาก็หวังว่ามันสิได้มากให้ให้เฮาได้กินทุกปีทุกปีเนาะในสองปีสามปีนี้มันก็น่าจะออกทุกๆปีแล้วแหละกกมะพร้าวนี่เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปในเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย